สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D A D channel อีกครั้งค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอละครเรื่องรักแท้แซ่บหลาย ของค่ายดาราวิดีโอที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากค่ะ วันนี้เรามีบรรยากาศในกองถ่าย เอ๊ะ ไม่ใช่สินะ จะเรียกว่าบรรยากาศได้ไง เพราะเราถ่ายแต่รูปนักแสดงในเรื่องมาฝากค่ะ ค่ะแล้วเช่นเคยนะคะ ก่อนไปดูค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่านักแสดงในละครเรื่องรักแท้แซ่บหลายที่เรานำมาฝากนั้นจะมีใครกันบ้างค่ะ ซึ่งภาพเหล่านี้นะคะเป็นภาพเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะบอกว่าละครเรื่องรักแท้แซ่บหลายนี้ป๊าป๊าของเด็กๆได้มีโอกาสร่วมงานกับทางดาราวิดีโอด้วยค่ะ ส่วนจะรับบทเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นักแสดงที่เข้าฉากในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่ทางช่องเราไปเก็บภาพมาจะมีใครบ้างนั้นไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ พระเอกของเรา โอ๊ตรัฐธีวรโรจน์โยธินค่ะ และนี่ก็นางเอกของเราค่ะ เกรซพัชร์สิตาอธิอนันตศักดิ์ค่ะ พอลเดอบ๊อดค่ะ เฟริ์นเกษราวัฒนสังค่ะ กุ้งตวงสิทธิ์เรียมจินดาค่ะ ส่วนสาวสวยคนนี้ค่ะ แพรพิไลรัมภาสิริสุรีพัฒน์ค่ะ หรือชื่อเดิมพรรัมภาสุขได้พึ่งนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะ พี่กุ้งตวงสิทธิ์เรียมจินดาค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นคันชิตค่ะ ช่วงที่พี่แกท่องบทอยู่นั้นนะคะ ทางเราก็มิได้รอช้าค่ะ แอบเก็บภาพซะเลย ส่วนนี้ก็ป๊าป๊าของเด็กๆค่ะ ดูจากชุดก็น่าจะพอเดาออกนะคะ ว่ารับบทเป็นอะไรในเรื่องค่ะ รับบทเป็นรปภ.นั่นเอง โอ้ยไม่ใช่ค่ะ รับบทเป็นผู้ช่วยเชฟค่ะ และนี่ก็มามีนั่นเองค่ะ ในเรื่องก็ไม่ได้รับบทอะไรกับเขาหรอกนะคะ แต่ก็เก็บภาพกับนักแสดงทุกคนเลยทีเดียวค่ะ ฝากละครเรื่องรักแท้แซ่บหลายของค่ายดาราวิดีโอด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมรักแท้แซ่บหลายทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ด้วยนะคะ ก็เป็นละครดีๆของค่ายดาราวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย